และนี่นะครับคือไข่ของแมงมุมนะครับ ซึ่งผมกำลังจะแกะออกมา พอดีผมแอบแกะไปแล้วเห็นไหม ว่ามันมีขาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ คือมันมีขาเนี่ย มีขาเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะ แต่ทีเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่า เขายังมีชีวิตกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน ที่ผมไม่ชัวร์เพราะว่ามันน่าจะ คือโดนขนส่งมาครับ อาจจะ มีปัญหา โอเค ก็สรุปว่า มันมีไข่ใบที่เสียนะครับ แต่ก็ยังมีอีกบางตัวนะที่ผมเห็นว่าเขายังกระดุกกระดิกนะ ตอนแรกผมถอดใจแล้วนึกว่า น่าจะตายกันหมดนะครับ แต่สุดท้าย ก็ยังมีบางตัวที่เหลือรอดนะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือพอมันเสียใช่ไหม มันก็จะมีแบบ มีเหมือนน้ำเหนียวๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็จะยังมีบางตัวที่รอดได้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีหลายตัวเหมือนกัน ตอนแรกเห็นมีแค่ตัวเดียวที่ขยับ พอเริ่มดูไปดูมาก็เริ่มเยอะละ หวังว่าจะรอดหลายๆตัวนะครับ หลังจากที่ผม ตอนแรกที่ผมถอดใจไปแล้วนะครับ ก็คือผมคิดว่าไข่อะ น่าจะเสียหมดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเกิดจากการขนส่งมาเนาะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ฉีกตั้งแต่วันแรกนะครับ แล้วผมก็ลองจับๆดู ซึ่งมันก็โอเคแหละ มีความแน่นๆอยู่ข้างใน ซึ่งผมก็ทำใจไว้แล้วแหละว่า มันก็อาจจะมีโอกาสที่ไข่อาจจะเสียได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยหลังจากที่ผม จับออกมาแล้วก็มานั่งคัดแยกดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ผมคิดว่ามีโอกาส รอดได้นะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยลองสังเกตดูว่า บางตัวมันยังขากระดิกกระดิกอยู่เนี่ย อย่างเช่นฝั่งซ้ายตรงนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย ขาเขายังกระดิกกระดิกแบบเนี้ย เนี่ยหรืออย่างตัวเนี้ยครับ คือ ผมก็ยังมั่นใจว่าน่าจะมีโอกาสรอดนะครับ แต่เราก็ต้อง มีน้ำมีความชื้นปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็เลย มีความหวังลึกๆว่า อย่างน้อยก็อาจจะมีโอกาสรอดได้หลายตัวนะครับ ไอ้ที่ติดกันอย่างเงี้ย เนี่ยที่ผมชี้เนี่ยที่มันติดกันตรงเนี้ย เห็นไหม คือผมแกะไม่ออกนะครับ คือถ้าแกะเนี่ยมันก็จะทำให้น้องตัวที่รอดอยู่อะตายไปด้วย ผมก็เลยต้องเสี่ยงที่จะใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็รอวันที่น้องลอกคราบเองแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะหลุดออกมาจากกองนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็คาดหวังไว้แบบ ขอให้น้องรอดได้มากที่สุดละกัน เพราะว่าผมก็ทำได้เท่านี้จริงๆแล้วที่จะช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าค่อยมาลองดูกันอีกที เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ห้องอีกสักพักนะครับ หลายวัน เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นช่วงที่ผมไม่ได้ดูเลย ก็คงได้แต่ภาวนาเอาละกันว่า กลับมาแล้วอาจจะได้เห็นการเจริญเติบโตที่มากขึ้น ถ้าเห็นการลอกคราบอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสรอดได้หลายตัวแล้วนะครับ ในครั้งหน้าเนาะ ยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะลองมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ แต่วันนี้ก็เนี่ยครับ ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ช่วยเอาใจช่วยน้องๆด้วยนะครับ ขอให้รอดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันตอนสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับ แล้วค่อยมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้าง